หลังจากที่ลงคลิปเกี่ยวกับอัปเดตล่าสุดหลังเปิดประเทศของตลาดโรงเกลือนะครับ ว่าเป็นยังไงไป ก็มีเพื่อนๆแสดงความคิดเห็นมีหลายคำถามนะครับ ที่น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเลย เกี่ยวกับตลาดโรงเกลือที่อัปเดตปัจจุบันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ให้คำตอบหาคำตอบให้กับคอมเมนต์นี่ครับ แถวนั้นมอเตอร์ไซค์เช่าวันละกี่บาท พวกรถสกูปปี้ไอ PCX ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเองผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับผม ก็ถือโอกาสอัปเดตให้ใครหลายๆคน เพื่อนๆหลายๆคนด้วยเลยนะครับ คลิปนี้เราต้องมีคำตอบในเรื่องนี้กันครับ Let's go ตลาดโรงเกลืออรัญประเทศสระแก้วครับ มีพื้นที่กว้างใหญ่และแบ่งโซนแยกย่อยๆครับ การเช่ารถเพื่อขับดูสินค้าต่างๆในตลาดเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่ไม่เคยเช่ารถนะครับ ถ้าเราจะเช่าต้องทำยังไง แหล่งข้อมูลการเช่ารถที่เราได้มาครับ มาจากผู้ให้บริการที่ให้เช่านะครับ ข้อมูลอัปเดตล่าสุดวันที่ 4 ธันวาคม 2564 ครับ หากเราเช่ามอเตอร์ไซค์1คันนะครับ ค่าเช่าจะ 100 บาทครับ และเราต้องทิ้งบัตรประชาชนของผู้เช่ารถไว้ที่ร้านเช่านะครับ จะได้คืนก็เมื่อนำรถมาคืนครับ และเวลานำรถมาคืนต้องนำมาคืนก่อน 6 โมงเย็นครับ สรุปง่ายๆครับ ตอนไปเช่าเรากำเงินไป100 บาท กับบัตรประชาชนไปติดต่อขอเช่าครับผม ตอนคืนรถก็อย่าลืมเอาบัตรประชาชนของเราคืนมาด้วยนะครับ ส่วนตัวแอดขอแนะนำเพิ่มเติมครับ ก่อนนำรถไปใช้นะครับ ให้เมมเบอร์ของเจ้าของรถเช่าด้วยครับ ไว้เผื่อกรณีรถของเราเสียนะครับ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุ จะได้โทรแจ้งให้เขาดำเนินการหรือแก้ไขปัญหาให้เราได้ครับ และอีกปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือหลงทางครับ หาร้านที่เราเช่ามาไม่เจอ เพราะว่าร้านเช่าจะมีอยู่ทั่วๆไปในโรงเกลือครับ ราคาและเงื่อนไขที่แอดแจ้งไป แอดไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นราคากลางหรือว่าเป็นมาตรฐานหรือเปล่า เพื่อนๆท่านใดที่เคยมีประสบการณ์ในการเช่ารถมอเตอร์ไซค์ที่โรงเกลือ แล้วไม่ใช่เงื่อนไขนี้ ราคานี้ก็แวะมาคอมเมนต์แนะนำกันนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่กับการเช่ารถกอล์ฟในโรงเกลือครับ สวัสดีครับ